الحمد لله الحمد لله الرحيم التواب الملك العزيز الوهاب سبحانك ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا رب لنا سواه وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله ومصطفاه وخليله المنيب الأواب بشرت به الأمة وتمت به النعمة اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم القيامة. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرين พี่น้องมุสลิมีน ที่อัลลอฮฺตะอาลารัก เมตตาทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ เราทุกคนอยู่ในการเดินทาง ตื่นเช้าขึ้นมา ชีวิตของเราเริ่ม นาฬิกาชีวิตของเราก็เริ่มเดินทางการเดินทางของชีวิตเราเป็นการเดินทางไปสู่ อาคิเราะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษบทหนึ่งจากอบูมาลิก อัลอัชอะรีรฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคุลลุนนาซิ ยักดู ฟะบาอิอุนนัฟซะฮ์ ฟะมุอติกุฮา เอามูบิกุฮา มนุษย์ทุกคนอยู่ในการเดินทางการเดินทางของมนุษย์นั้นมีสองกลุ่ม ฟะมุอติกุฮา มนุษย์กลุ่มหนึ่ง ในการเดินทางของชีวิตเขา เขาแสวงหาเพื่อที่จะ ทำการไถ่ตัวเองให้รอดพ้นจากการลงโทษ ของ Allah سبحانه และ تعالى ความพยายามของเขาในแต่ละวัน เพื่อทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความต่ำต้อยความต่ำทราม และได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์รอดพ้นจากการลงโทษในนรก ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง เอามูบิกุฮะ กลุ่มที่สองคือนักเดินทางที่แสวงหาความเสียหาย การกระทำทั้งหมดของเขาความทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของเขา ล้วนแล้วแต่นำไปสู่ความ ขาดทุนทั้งในโลกดุนยา และในโลกอาคิเราะห์นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก พี่น้องครับ วันอาคิเราะห์ไม่ได้อยู่ไกลจากเรา มนุษย์อาจจะมองว่าอาคิเราะห์ที่เราทุกคนกำลังเดินทาง จุดหมายปลายทางในการเดินทางของเราที่เป็นวันอาคิเราะห์ ส่วนใหญ่เราก็จะมองว่ายังอีกไกล นี่คือข้อเท็จจริงที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงในอัลกุรอาน มนุษย์คิดว่าอาคิเราะห์นั้นไกลอินนะฮุมยะเรานะฮูบะอีดะ วะนะราฮุกอรีบะ แท้จริงแล้วพวกเขามองว่าวันอาคิเราะห์ วันสิ้นโลก จุดเริ่มต้นของโลกหน้านั้นอยู่ไกลจากชีวิตพวกเขาวะนะราฮุกอรีบะในขณะที่เราบอกว่าเรามองว่าวันอาคิเราะห์นั้นอยู่ใกล้กับเรามาก พี่น้องครับอาคิเราะห์ของแต่ละคน เวลาเริ่มต้นสำหรับโลกหน้าของแต่ละคน มันไม่เท่ากัน อาคิเราะห์ใหญ่คือวันสิ้นโลก แต่ทุกคนมีอาคิเราะห์เล็ก นั่นก็คือวินาทีที่ลมหายใจของเขา สิ้น และจากโลกนี้ไป อาคิเราะห์แรกสำหรับแต่ละคนก็คือ หลุมฝังศพของตัวเอง อินนัลกับร อัวลุมันซิลินมินมะนาซิลิลอาคิเราะห์ แท้จริงแล้วกุโบร์ของเรา คือที่พักแรก จุดจอดพักแรกสำหรับการเดินทางไปสู่อาคิเราะห์ เพราะฉะนั้น พี่น้องบางคน ได้เดินทางไปอาคิเราะห์แล้ว พวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ก็กำลังรอว่าเมื่อไหร่จะถึงนัดหมายของเรา เพื่อที่จะกลับไปสู่อาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย พี่น้องอย่าคิดว่าความตายยังอีกไกลจากเรา เรายังไม่ต้องทุ่มเทเพื่อที่จะไถ่ตัวเองให้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราค่อยแสวงหาและพยายามตั้งใจที่จะทำดี ตอนใกล้ตาย ตอนนี้ยังไม่ตาย ทำอะไรตามที่ใจปรารถนา ทำตามตัณหาและความต้องการของฮาวานัฟซูไปก่อน แล้วค่อยเตาบัตเป็นความเชื่อที่ผิด พี่น้องครับ เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ดังนั้นการเตรียมตัวที่จะตายในสภาพที่เราเป็นมุสลิม จึงเป็นวะซียะห์เป็นคำสั่งเสียที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเรา กำชับเรา ทุกวันศุกร์เราจะต้องได้ยิน ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูอิตตักุลลอฮ์ ฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮ์ด้วยการตักวาที่แท้จริงและอย่าตาย ยกเว้นในสภาพที่เราเป็นผู้ศรัทธาเป็นมุสลิมต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือคำสั่งที่กำชับเราว่าทุกลมหายใจของเราเข้าออกในแต่ละวัน ในแต่ละวินาทีของการเดินทางของชีวิตจะต้องรักษาสภาพการเป็นมุสลิม เพื่อ วันไหนที่ความตายมาถึงอิสลามยังอยู่กับเราเราจะตายในสภาพที่เป็นมุสลิม คำถามก็คือว่าจะทำอย่างไร จะทำอย่างไรมีเครื่องมือไหนไหมในเมื่อเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่แล้วเราจะตายในสภาพที่เป็นมุสลิมได้หรือเปล่า มีตัวช่วยไหมในสุเราะห์เดียวกันอายัดถัดจากนั้น ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอาลอิมรานหนึ่งร้อยสอง พอไปที่หนึ่งร้อยสาม ก็มีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่ง วะอ์ตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกู อายัดหนึ่งร้อยสองบอกว่าอย่าตายยกเว้นแต่ในสภาพมุสลิมเท่านั้น อายัดหนึ่งร้อยสามจากสุเราะห์อาลอิมรานเป็นการบอกวิธีการ วิธีการที่จะรักษาสภาพของเราให้เป็นมุสลิมอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่ความตายมาหา เราจะได้หมดปัญหาอินชาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิธีการก็คืออิอ์ตะซิมู บิฮับลิลลาฮิญะมีอัน ยึดมั่นกับสายเชือกของอัลลอฮ์ Berpegang teguh dengan tali Allah. Itulah cara menjaga Islam supaya sewaktu mati mendatang kita masih berada dalam agama Islam, kita mati dalam hal kita Muslim. I'tasimu bihablillah. Berpegang teguh dengan tali Allah, ยึดมั่นกับสายเชือกของ Allah. Ma huwa hablullah? อะไรคือสายเชือกของ Allah พี่น้องครับ ในตัฟซีรถ้าเรากลับไปดูเราจะเห็นการอธิบายความหมายของบรรดาอุลามะ หลายประการหลายความหมาย บ้างก็อธิบายว่าฮับลุลลอฮ์ ดีนุลลอฮ์ สายเชือกของอัลลอฮ์ก็คือศาสนาของอัลลอฮ์ ยูรีดู อันยะตะมัสสกูบิดีนิลลาห์ อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการให้เรายึดมั่นกับศาสนาของพระองค์จนกว่าเราจะเสียชีวิต อย่าลังเลอย่าสงสัยอย่าคลางแคลงอย่าปล่อย สายเชือกแห่งอิสลาม อย่าปล่อยบทบัญญัติอิสลามให้มันห่างหายจากเรา ต้องแสวงหาความรู้ที่จะทำให้อิสลามอยู่กับเราตลอด ต้องพยายามที่จะทำอามัลอิบาดะห์เพื่อรักษาสภาพการเป็นมุสลิมของเราอะไรที่เป็นคำสั่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งเราอะไรที่เป็นคำสั่งห้ามที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามเรา พยายามปฏิบัติให้ครบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นฟัรดุ สิ่งที่เป็นวาญิบ นี่คือความหมายที่หนึ่ง ฮับลุลลอฮ์ในความหมายที่สองของนักตัฟซีรบางส่วนหมายถึง กิตาบุลลอฮ์ อัลกุรอานุลกะรีม ยึดกับสายเชือกของอัลลอฮ์ก็คือการยึดกับอัลกุรอานุลกะรีม คำสอนต่างๆที่มีบัญญัติอยู่ในวะฮยู ในอัลกุรอานของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคัมภีร์ของพระองค์ซึ่งเป็นคู่มือของเรา คัมภีร์ของอัลลอฮ์เป็นคู่มือของมนุษย์ คู่มือของมนุษย์ได้มาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่คู่มือที่มนุษย์คิดเองเป็นคู่มือที่อัลลอฮ์อัลอาลีมุลฮะกีม ผู้ทรงรอบรู้ว่ามนุษย์ต้องการอะไร ผู้ทรงเข้าใจว่ามนุษย์มีปัญหาอะไรพระองค์ประทานคู่มือนี้ให้กับเราเพราะฉะนั้นยึดกับอัลกุรอาน แล้วเราจะไม่ตายยกเว้นแต่ในสภาพของการเป็นมุสลิม บ้างก็อธิบายว่าฮับลุลลอฮ์หมายถึง อัลญะมาอะห์ การคลุกคลีอยู่กับกลุ่ม บรรดาคนที่เป็นผู้ศรัทธา ไม่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอาจจะเป็นเหยื่อของชัยฏอน อาจจะพลาดพลั้งทำผิดทำบาปไม่มีคนตักเตือน แต่อยู่กันหลายคนอยู่กันเป็นญะมาอะห์อยู่กันเป็นกลุ่ม จะได้มีการสั่งเสียซึ่งกันและกันวะตะวาซอบิลฮัก วะตะวาซอบิศซับร ได้มีการตักเตือนกันเวลาที่เราทำผิด ได้มีการสนับสนุนกันในเรื่องความดีวะตะอาวานูอะลัลบิรวัตตักวะวะลาตะอาวานูอะลัลอะลัลอิสมิวัลอุดวาน จะเกิดความช่วยเหลือกันอย่างไรถ้าต่างคนต่างอยู่ไม่มีความสามัคคีซึ่งกันและกัน และในบางตัฟซีรอธิบายว่า ฮับลุลลอฮ์ สายเชือกของอัลลอฮ์ก็คือ อิคลาสุตเตาฮีดลิลลาฮิอัซซะวะญัล การที่เรามีความอิคลาส ในการมอบเตาฮีดอะกีดะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ในหัวใจของเราให้กับอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว ระวังการชิริก ระวังการตั้งภาคี เพราะนั่นตรงกันข้ามกับการอิคลาส เตาฮีดอะกีดะห์ที่ถูกต้องบริสุทธิ์ของเราให้กับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราเดินทาง ได้อย่างปลอดภัยจนถึงจุดหมายปลายทางของเราในอาคิเราะห์ ถ้าเราต้องการที่จะเป็นผู้ไถ่ถอนตัวเองให้พ้นจากการลงโทษ ของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ และความต่ำต้อยในโลกดุนยานี้ ต้องอาศัยสายเชือกของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ว่าจะตัฟซีรว่าเป็นศาสนาของพระองค์ หรือคัมภีร์ของพระองค์หรือการอยู่กันเป็นญะมาอะห์หรือการอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งความอิคลาสของเตาฮีดความหมายมันไม่ได้ค้านกัน ความหมายทั้งสี่ความหมายนี่มันไม่ได้ค้านกันเลยมันสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจงยืนหยัดอยู่บนศาสนาอิสลามจนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่ จงศึกษาหาความรู้จากคัมภีร์ของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมันเป็นทางนำเป็นคู่มือที่จะทำให้เรา ยืนหยัดได้ไม่อับจนไม่หลงทาง และ จงอยู่กันเป็นหมู่คณะ จงอาศัยความเป็นพี่น้องในการสร้างความเป็นปึกแผ่นของสังคมมุสลิมของสังคมผู้ศรัทธา และอย่าลืมว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะกีดะตุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อย่าให้มันบกพร่อง อย่าให้มันมีรอยด่างอย่าให้มันมีปัญหาเพราะทั้งหมดทั้งปวงนั้นคือปัจจัยที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่อิอ์ตะซิมูบิฮับลิลลาห์ ทำให้เราเป็นคนที่สามารถรักษาสภาพของเราภายใต้การตักวาต่อ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุดท้ายไม่ว่าความตายจะมาหาเราเมื่อไหร่ อินชาอัลลอฮ์ เราจะไม่ตายนอกจากในสภาพที่อัลลอฮ์ตะอาลาพอพระทัยเท่านั้น บิอิซนิฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิ มินัลอายาติวะซิกริลฮะกีม وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.
الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. พี่น้องครับแน่นอนว่า บนเส้นทางของการกลับไปสู่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในวันอาคิเราะห์ ย่อมต้องมีอุปสรรค มี ปัจจัยต่างๆที่จะทำให้เราค่อยเขว เบี่ยงออกไปจากอัสซิรอตัลมุสตะกีม เส้นทางของอัลลอฮ์เป็นอัสซิรอตัลมุสตะกีม แต่เราต้องระวังเส้นทางที่ ถูกขีดข้างๆเส้นทางของอัลลอฮ์ตะอาลา ซึ่งเป็นเส้นทางของชัยฏอน เส้นทางของอัลลอฮ์เป็นเส้นทางที่เที่ยงตรงแล้วชัยฏอนก็จะมาทำให้มีเส้นทางอื่นๆ ข้างๆเพราะฉะนั้น เวลาที่เราเดินอยู่บนเส้นทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีมันอาจจะเผลอ มันอาจจะพลั้ง เป็นเรื่องปกติ มันไม่ได้แปลว่าเวลาที่เราบอกว่าเราจะตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราสามารถที่จะรักษาตักวาได้ตลอดรอดฝั่งยี่สิบสี่ชั่วโมงสามารถอยู่ในตักวาตลอด ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยาก ดังนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชัยฏอนมาเป็นตัวท้าทายเราเป็นตัวทดสอบเราทั้งนี้ทดสอบเพื่อเพิ่มอีหม่าน ทุกครั้งที่เราสามารถชนะอารมณ์ฮาวานัฟซูของเรา สามารถเอาชนะชัยฏอนได้ระดับอีหม่านของเราก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกว่า อินนัลลซีนะตะกอ อิซามัสซะฮุมฏออิฟุมมินัชชัยฏอนิตะซักกะรู ฟะอิซาฮุมมุบซิรูน บรรดาคนที่มีความตักวาต่ออัลลอฮ์ต้องมีตักวา ถ้าไม่มีตักวาสู้ชัยฏอนไม่ได้ ตักวาเป็นต้นทุน ที่จะใช้ในการเดินทางกลับไปหาอัลลอฮ์ถ้าเจอชัยฏอนระหว่างทาง เราสามารถที่จะใช้ตักวาในการสู้กับชัยฏอนเผอิญเฉยไฉออกไปจากเส้นทางที่เที่ยงตรงถ้าตราบใดยังมีตักวาอยู่ คนที่มีตักวาสามารถที่จะตะซักกะรู ดึงตัวเองกลับมาสู่เส้นทางที่เที่ยงตรงได้อีกครั้งหนึ่งฟะอิซาฮุมมุบซิรูนแล้วพวกเขาก็จะเห็นว่า จะเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างไรถ้าไม่มีตักวา จะถูกดึง และไม่สามารถที่จะกลับมาสู่เส้นทางที่เที่ยงตรงได้อีกเพราะฉะนั้นนี่แหละ คือเส้นทางของเราครับพี่น้อง บางครั้งเราอาจจะอีมานอ่อน ก็ต้องอาศัยการตักเตือนซึ่งกันและกัน ต้องอาศัยการเตาบะห์ การกลับตัวการอิสติฆฟาร เพื่อให้หัวใจของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดำเนินอยู่บนเส้นทางอย่างมั่นคง ก็ต้องชุกร ขอบคุณต่อ Allah سبحانه และ تعالى เหมือนที่ท่านอาลี เป็นอบีตาลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านบอกว่า อิซาอัฮซันตะ ฮะมิดตัลลอฮ์ วะอิซาอะซะตะ อิสตัฆฟัรตะฮุ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านได้ทำความดี ท่านยืนอยู่บนเส้นทางที่เที่ยงตรง ได้มาละหมาด ได้อ่านอัลกุรอาน ได้อิสติฆฟาร ได้ซิกรต่อ Allah سبحانه และ تعالى ได้บริจาคได้ทำงานกุศลฮะมิดตัลลอฮ์ สดุดีอัลลอฮ์ กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ เพราะท่านได้ทำดีด้วยเตาฟีกจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ท่านอยู่บนเส้นทางที่ดี และเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำผิด ท่านพลาด ท่านทำบาป อิสตัฆฟัรตะฮุ ท่านก็รีบอิสติฆฟารต่อ Allah سبحانه และ تعالى อักซิรูมินัลอิสติฆฟาร ฟีบุยูติกุมวะฟีตุรุกิกุมวะฟีอัสวากิกุม วะฟีมะญาลิซิกุม ฟะอินนะกุมลาตัดรูน อัยยุมาตันซิลุลมัฆฟิเราะห์เป็นอีกคำพูดหนึ่งของ ซะละฟุศศอลิห์ที่บอกว่าจงอิสติฆฟารให้มากแม้ว่าท่านจะอยู่ในบ้านของท่าน ท่านจะอยู่ในที่ทำงานของท่านอยู่บนถนนเวลาที่ท่านเดินทางอยู่ในตลาดหรืออยู่ในที่ชุมนุมใดๆเพราะท่านไม่อาจจะรู้ได้ว่า เมื่อไหร่ที่การอภัยโทษจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะลงมายังท่าน ขอดุอาให้อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทำให้หัวใจของเราเปี่ยมไปด้วยตักวายึดมั่นอยู่กับสายเชือกของพระองค์ และได้เสียชีวิตในสภาพที่เราเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์ตลอดไป อามีนยาร็อบบัลอาลามีน อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอัซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะอะลิกะลิมะตะกะอิลายอมิดดีนอัลลอฮุมะอะซิบกะฟะเราะตะอะฮลิลกิตาบอัลลซีนยศดูนอันซะบีลิกวะยุกัซซิบูนรุสุลักวะยุกาติลูนอัลลิยาอักอัลลอฮุมะคาลิฟบัยนะกะลิมะติฮิมวะซัลซิลอักดามะฮุมวะชัตติตชัมละฮุมวะอันซิลบิฮิมบะซะกัลลซีลาตรุดดุฮุอะนิลกอมิลมุจริมีนอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตวะอัศลิฮซาตบัยนิฮิม วะจัลฟีกุลูบิฮิมุลอีมานวัลฮิกมะฮ์ وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أنج المستضعفين من المسلمين في فلسطين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.